ก็บอกว่าถามแล้วก็ให้ข่อยตอบซะก่อน
จับจุดลงไปเลย
เออ
บ่มีว่าสิอยู่ล่ะจ้าอย่างเดียว
มีหยังอีกนี่
ผักสลัด ผัก
ผักสลัดมันบ่ค่อยได้
ผักเต็มตู้อยู่ ถ้ากินมื้ออื่นก็สิไป
ขา
อุ้ย ผักขาไป
เอาบ่กำสิ
เอาผักขานะ
ผักขา
กำละจักบาทยาย
กำสิ
ชะอม
ผักอะไรเขาเรียกผักขาลูก
กันอยู่
เอาสองกำ
ภาษา
เอาผักชีลาวอ่ะแม่ เอาผักชีลาวกำนึง
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไปกินน้ำกระป่นให้มากิน
เจ้าสิเอาจ้ะ
กำเดียว
กำยังอีก
เอาเถอะ
เอาไปให้เจ้า
คะน้าก็มีเด้อ
คะน้าก็ยังเอาหมู่บ้านนี่นี่ พี่ปอบ
งามเด้อผักคะน้า
เออ งามก็ซ่างหัวปอดมันเถาะ ใส่บ่งามนั่นโลด
เบิ่งเสียง
อ้าย ยังมีบักหอยออมซะเนาะ
ฟังก็งาม
จักบาทนี่ยาย
40
นี่เด้
ปังมันต้องไปลวก
90 บาทลองเลย
สี่
เดี๋ยวค่อยให้เจ้า 10 บาท
วันนี้อีกก่อน
ผักขมดีกว่า 100 นึงแม่ เดี๋ยวค่อยให้เจ้า 20
เออ อ่ะ ไปทำตำระเบิดให้ลูกก่อน
แม่เรียกถั่วฝักยาวเอาสิ